สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่3นะครับคุยเคาะเจาะข่าวเช้าวันพุธที่14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับวันแห่งความรักนะครับ อาจารย์เดชรัตน์ที่ผมพูดถึงเมื่อเบรกที่แล้วนะพี่ลานก็คืออาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดนะครับซึ่งเป็น หัวหน้าคณะภาควิชา เศรษฐศาสตร์และทรัพยากรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเมื่อวานนี้ก็โพสต์ข้อความใน2รอบเลยนะฮะ
ครับ
ก่อนในลักษณะที่บอกว่าถ้าคุณหมอทีเนี่ยยังยืนยันจุดยืนเดิมก็จะมีกองเชียร์มีอำนาจในการเจรจาต่อรองแต่พอเอ่ยปากขอโทษแสดงท่าทีออกมาเนี่ยก็เลยทำให้อาจจะขาลอย ซึ่งอาจารย์ใช้คำว่าเมื่อคุณหมอขาลอยจากพื้นเขาก็เตะตัดขาคุณหมอทันทีแล้วคุณหมอก็อาจจะร่วงลงแบบไม่มีกองหนุนอีกต่อไปในทำนองอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเพื่อความเป็นธรรมกับคุณหมอทีเนี่ยหมอทีก็มีผลงานเยอะนะพี่ลานในช่วงที่ผ่านมา ทั้งในแง่ของ นโยบาย ลดเวลาเรียนนะครับ เพิ่มเวลาศึกษา นอกตำราของรัฐบาลหลังบ่าย 2 โมงนะฮะรวมทั้งนโยบายที่จะให้ครูรักเด็กแล้วก็เด็กรักการเรียนรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องนโยบายห้ามผู้บริหารในกระทรวงศึกษาธิการรับของขวัญนะฮะอันนี้ก็คือมาจากนโยบายของหมอทีนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือให้งดเลิกใช้อินเทอร์เน็ตผ่านเครือข่ายที่เรียกว่าโมเน็ตนะครับซึ่งไม่มีตัวตนจริงแล้วก็ทำให้กระทรวงศึกษาธิการเสียงบประมาณปีนึงเป็นพันล้านบาทนะฮะอันนี้ก็เป็นผลงานส่วนหนึ่งของคุณหมอทีนะฮะคราวนี้มาถึงเรื่องประเด็นสำคัญที่อยู่บนหน้าสื่อเช้าวันนี้นะพี่ลานเรื่องเกี่ยวข้องกับที่ไป พบนะครับแล้วก็ยึด วัตถุ ที่
ระเบิดเนาะ
เป็นระเบิดนะฮะเป็นระเบิดที่เมืองทองธานีเช้าวันนี้ก็มีประเด็นข่าวนี้บนหน้าสื่อเช่นเดียวกันนะครับอาจจะเป็นข่าวรองไม่ถึงขั้นเป็นข่าวใหญ่บนหน้าหนึ่งแต่เป็นข่าวรองนะครับ ทางตำรวจเนี่ย รวมทั้งทหารก็ไปจับกลุ่มนะครับนายกฤษภาชนหรือว่าพลภูลศิลป์นี่เป็นอดีตกาดนปชนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่ เคยออกมาเคลื่อนไหวเคยเป็นกาดของเสื้อแดงนะครับไปค้นพบอาวุธนะครับรวมทั้งระเบิดเนี่ยที่ห้องพัก อาคาร10เมืองทองธานีของกลางก็คือระเบิดนะครับรวมทั้งไปบอมแล้วก็อุปกรณ์อีกหลายอย่างนะครับเมื่อวานนี้ก็เรียกได้ว่าบิ๊กปูเนี่ยนะครับก็ เป็นคนที่นำทีมเข้าไปด้วยนะครับเมื่อวานนี้
คือเขาบอกว่าอย่างนี้ทางบิ๊กปูนี่ท่านศรีวราบอกว่า กิจชาพลหรือเนี่ยสิบตรีสุกิจเนี่ยนะฮะอายุ53ปีนี่เป็นหนึ่งใน27ผู้ต้องสงสัยนะ ไม่ใช่ต้องสงสัยไงคือคล้ายๆว่าเป็นเป้าหมายอยู่แล้ว
ครับ
ตำรวจแสดง ทาง หน่วยความมั่นคงเขาก็เกาะติดอยู่แล้ว แล้วก็ตามที่คุณขุนน้ำหมึกเขียนในคมชัดลึกก็บอกว่าเขาแกะรอย มาจากโน่นเลยนะจากที่ชุมนุมนะ แล้วก็ไปนี่แหละไปพบ ทีนี้ก็ สุกิจหรือกิจชาพลที่ คุณประจักษ์ว่าเมื่อกี้นะฮะก็ยอมรับ ว่าเขาเนี่ยเป็นเครือข่ายเดียวเป็นลูกน้องของโกติ
อืม
นะวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณนี่คนนี้แหละครับ นี่เป็นอดีตทหารนะอายุ53ปีนะสมัยก่อนนี่ผมดูตามบัตรประชาชนนะฮะ นี่ทำบัตรเมื่อปี บัตรนี้นี่ปี08 2508ใช้ชื่อสิบตรีสุกิจภูลศิลป์ อยู่ในเขตคลองจันทน์นะแขวงคลองจันทน์เขตบางกะปิ
อืม
นะครับทำบัตรเรียบร้อย
ครับ
อันนี้เขาก็เกาะติดมาแล้วก็ยอมรับว่าเป็นอยู่ในเครือข่ายของโกติ นะแล้วก็อาวุธที่ได้มาเนี่ยนะฮะ เป็นของโน่นนะฮะ รพิน <laughs> จำได้ไหมรพิน
อืม
นะหรือธีรชัยอุตรวิเชียรซึ่งเป็นลูกน้องของโกติแล้วก็โดนจับนี่แหละตอนโน้นน่ะวันที่ มีนาคมปี60นะคุณประจักษ์18 มีนา
18 มีนาคม
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นผู้ต้องหาอยู่นะ ที่น่าสนใจมากแล้วทางการหรือทางเจ้าหน้าที่ยังไม่บอกก็คือว่า เตรียมการที่จะเอามาใช้ในห้วงเวลานี้หรือเปล่า
อืม
หรือเป็นของเก่าที่มันยังคาค้างอยู่
ครับ
เฉยๆ หรือเตรียมการที่จะมาเนี่ยสวมรอยในช่วงที่เขาเคลื่อนไหวกันทุกวันเสาร์หรือเปล่า
เห็นข่าวว่าระเบิดนี่ก็เป็นชนิดเดียวกับที่ใช้ในช่วงปี57ด้วยใช่ไหม
ใช่
ครับ คุณรพินเนี่ยคงจะจำกันได้ที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่เนี่ยรพินเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดกับโกตีและจำได้ใช่ไหมช่วงนั้นเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเดินทางไปสปป.ลาวไปเจอโกตีนี่3 รอบมานะฮะแล้วก็เป็นคนที่ถามโกตีว่า จะเอายังไงต่อไปโกตีตอบบอกว่า อย่างนี้นะฮะโกตีบอกว่า ผู้ใหญ่ บอกว่าเรามีอาวุธอยู่2ตู้คอนเทนเนอร์นะฮะแต่โกตีเนี่ยยอมรับว่าไม่เคยเห็นอาวุธในตู้คอนเทนเนอร์ดังกล่าว ซึ่งผู้ใหญ่ที่โกตีกล่าวอ้างนั้นก็มีการตีความกันนะว่าจะหมายถึงคนที่อยู่แดนไกลตอนนี้ไงที่ เป็นผู้ที่จัดตั้งขบวนเสรีไทยไงพี่หลานพี่
ครับ
นะฮะ
นี่คือรพินนะ
ครับ
รพินหรือนายอะไรนะนาย ธีรชัย
ธีรชัยอุตรวิเชียร
แล้วเที่ยวนี้ยังมีข้อกล่าวหาไหมว่าอันนี้ก็จัดฉากอีก
ก็เริ่มมีข้อกล่าวหานิดหน่อยนะแต่ทาง ท่านบิ๊กปูท่านศรีวราก็บอกแล้วนะฮะ บอกเจ้าที่เขาเกาะมานะเขาไม่ได้มา คือข้อหาจัดฉากก็จะเกิดขึ้นเสมอๆแหละนะฮะ
อืม
ก็ดีครับก็ต้องเป็นหูเป็นตากันนะครับเพราะมันไม่แน่เนี่ยนะฮะ คือบางทีคนที่ไปผสมโรงบางทีก่อความวุ่นวายนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายที่หนุนอดีต กลุ่มอำนาจเก่าเสมอไป
ครับ
อาจจะเป็นคน อะไร คนที่ไม่รู้เหนือรู้ใต้ เอามันก็ได้
อืม
อะไรประมาณนี้มันก็เป็นไปได้หมดนะครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่อาจจะล่อแหลมขึ้นมานิดหนึ่งสำหรับบ้านเรานะครับ
มันจะสอดคล้องกับสถานการณ์ช่วงนี้ไงพี่ลานพี่เป๊ปเพราะว่าที่นัดหมายกันทุกวันเสาร์ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็ไปเจออาวุธแล้วก็ไปเจอเสื้อที่มีการสกรีนรวมไปจนกระทั่งถึงพบสิ่งที่ถือว่าเป็นประเด็นอาจจะเชื่อมโยงก็เลยทำให้ทางบิ๊กปูเมื่อวานก็หน้าตาก็เคร่งเครียดกันพอสมควรเพราะว่าตอนนี้ก็เจอหลายเรื่องนะ
ครับ
บิ๊กปูก็ดูหลายเรื่องรวมทั้งเรื่องนี่ไงเรื่องที่ดินที่จังหวัดเลยด้วยนะ ก็เกี่ยวข้องกับบิ๊กปูได้บิ๊กปูก็ลงไปดูเองด้วย
ส่วนอีกปูหนึ่งนะฮะเห็นว่าถึงฮ่องกงแล้ว คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างที่คุณสมชายแสวงการสนชให้สัมภาษณ์เมื่อวานนะฮะ
ครับ
จะมีแถลงข่าวไหม
ก็ไม่แน่
ทางการจีนจะยอมให้แถลงข่าวนี่ก็ถือว่าผิดปกตินะ
คือแผนการเดิมอาจจะมีนะอาจจะปรากฏกายปรากฏตัวตรงนั้นอย่างเป็นทางการนะข่าวเก่าก็คือบอกว่าจะปรากฏตัวอย่างเป็นทางการ และพูดอะไรมีเมสเสจสื่อถึงโลกถึงสังคมถึงเมืองไทยบางอย่างบางประการ แต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วยังไม่รู้จะคงแผนการเดิมหรือไม่
อืม
หมายถึงคุณปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ
อืม
ครับ
บอกว่าอยู่ที่ฮ่องกงแล้วซึ่ง
อืม
เมื่อวานท่านนายกก็โดนนักข่าวรุมถามเรื่องนี้เหมือนกันนะ เมื่อไหร่จะเอาตัวมาได้นะ คือนายกลุงตู่ก็บอกว่านี่แหละ ก็ทำตามหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ทำกันนะแจ้งโน่นแจ้งนี่แล้วแต่ว่า ระหว่างประเทศมันก็มีข้อแม้มีเงื่อนไขมีกฎหมายกฎกติกาที่มันต่างกัน
ครับ
นะเราแจ้งไปแล้วแต่เขาเงียบอะไรประมาณนี้ คืออินเตอร์โพลเนี่ยประเทศในโลกมี215ประเทศนะคุณเป๊ปซี่ อินเตอร์โพลจริงๆมีแค่125ประเทศนะ
ครับ
ที่ว่าตำรวจสากลนะฮะออกหมายแดงหมายน้ำเงินได้นะฮะ
อืม
แค่125ประเทศหรือ130ประเทศเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ทุกประเทศนะฮะ
อืม
เพียงแต่ว่ามีคนเสนอรัฐบาลว่ารัฐบาลต้องจำกัดพื้นที่การเคลื่อนไหวของคนเหล่านี้หน่อย
อืม
คุณทักษิณคุณปูประมาณนี้นะ
ครับ
ครับ
ถ้าออกหมายจับที่มีประเทศที่เป็นอินเตอร์โพลเนี่ย130ประเทศอย่างเนี้ย มันก็จะเหลือประเทศที่เคลื่อนไหวเนี่ยน้อยลง
อืม
นะฮะ อันนี้แหละเขาต้องมีคนรุกร้าวให้รัฐบาลทำแค่นี้
ครับ
เอาตัวอาจจะยากแต่ว่าจำกัดพื้นที่ในการเคลื่อนไหวของเขาหน่อย
อืม
อย่างที่คุณสมชายแสวงการพูดไว้นะฮะก็มีที่ดูไบนะฮะที่
ใช่ใช่
จีนนะฮะที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่ฮ่องกง อันนี้ก็คือ4จุดหลักๆนะครับที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยกับคุณทักษิณเนี่ยมักจะไปปรากฏตัวเมื่อวานนี้สื่อของต่างประเทศก็รายงานเรื่องนี้ด้วยนะพี่หลานพี่เป็กของ
ครับ
Japan Times นะฮะเขารายงานเรื่องกรณีของคุณยิ่งลักษณ์กับคุณทักษิณก็บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคงจะเป็นครั้งแรกที่เดินทางไปญี่ปุ่นหลังจากที่หลบหนีคดีไปจากประเทศไทยนะฮะ เขาบอกว่าไม่ได้ไปกัน2คนนะพี่หลานนะใน Japan Times บอกว่ามีอีกคนหนึ่ง คนที่3เนี่ยก็คือคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะไปด้วย เพียงแต่ว่าตอนที่ออกจากญี่ปุ่นคือเขาบอกว่าไปอยู่ญี่ปุ่นตั้งแต่วันเสาร์ ออกมาเมื่อวันอังคาร นะฮะแต่ว่าใน Japan Times เนี่ยบอกว่าไม่แน่ใจว่าตอนที่เดินทางมาที่ฮ่องกงเนี่ยคุณสมชายเดินทางมาด้วยหรือไม่ แต่ว่าคุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์มาถึงที่ฮ่องกงตั้งแต่วันอังคาร
แต่ที่ฮ่องกงเนี่ยพรึบแน่นอนสสอดีตสสพรรคเพื่อไทยนะ
ครับ
ซึ่งเมื่อวานนายกลุงตู่ใจเพชรนะฮะ บอกว่าไปเลยใครอยากไปนะฮะเพราะเมื่อก่อนในคสช.เคยคล้ายๆว่าไม่ได้นะ แต่ว่าที่ท่านบอกว่าพอห้ามมากก็โดนข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชนเที่ยวนี้ใครอยากไปก็ไปเลยนะ แต่อย่าไปเคลื่อนไหวล้มล้างรัฐบาลนะผิดนะ ท่านก็ว่าอย่างนั้นอันนี้เป็นการให้สัมภาษณ์เมื่อวานนะครับ
ครับ
ก็ดูคอยดูปรากฏการณ์ที่ฮ่องกงนะฮะจะเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าเมื่อวานที่ท่าทีของนายกที่บอกว่า เรื่องของผู้ชุมนุมต้องเคารพกฎหมายเนี่ยต้องตามต่อนะว่า
ใช่ใช่
ต่อไปถ้ามีชุมนุมเนี่ยจะยังปล่อยให้ปราศัยจนจบแล้วแจ้งหมายคือมันก็เป็น มันอาจจะต่อเนื่องมันอาจจะทำให้ลุกลามขยายตัวไหมเมื่อวานนี้นายกพูดน่าสนใจนะย้ำเรื่องนี้เลย
ผมว่าน่าจะเข้มขึ้นนะ ถ้าฟังจากน้ำเสียงนายกเมื่อวานนะ
อาจจะไม่ปล่อยให้ปราศัยไหมอะไรประมาณนั้นนะ
ครับ
อะไรคือปล่อยให้เสรีเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะ
ครับ
เพราะว่าครั้งที่แล้วที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยก็ไลฟ์นะ เขาไลฟ์ทาง Facebook แล้วก็คนดูก็มากมายก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะขยายปัญหานี้ได้ครับ
ก็เป็นหนึ่งในวิธีจุดไฟในนาครนะพี่หลานฮะ
ครับ
อ่ะคราวนี้ในพูดถึงเรื่องการเมืองพี่หลานเรื่องกรรมาธิการเรื่องกฎหมายฮะ
กฎหมาย ก็วิเคราะห์ไฮไลท์หน่อยแบบสั้นๆกันแล้วกันนะเพื่อให้เห็นภาพก่อติดนะกฎหมายลูกสองฉบับพรบ
ครับ
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสกับพรบ ว่าด้วยการได้มาซึ่งสวหรือสมาชิกวุฒิสภานะครับ
ครับ
สองฉบับ ก็ปรากฏว่า เมื่อวานสนช.เขาตั้งแล้วในโควต้าของสนช.เนี่ย5 คนนะ
อืม
ตั้งคณะกรรมการวิสามัญนะฮะ ก็จะมี11คนอันนี้ทวนกันแบบเร็วๆกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็5คน
ครับ
เสนอมาชุดไหนใครจะไป5คนนะ สนช.ก็5คน หมายถึงแต่ละกฎหมายนะ
อืม
แล้วก็กกต.ก็1คนรวมแล้วก็ ฉบับละ11คนกรรมาธิการร่วมนะครับปรากฏว่ามันเกิดปรากฏการณ์พิเศษนิดหนึ่งคนที่เราสัมภาษณ์เมื่อวานสมชายแสวงการนะ
ครับ
เลขานุการวิปของสนช.นี่ นั่งทั้งสองกรรมาธิการเลย
อืม
นั่งทั้งกรรมาธิการร่วมสสกรรมาธิการร่วมสว
อืม
นะฮะ ต่อไปนี้ท่านผู้ชมครับ พอนับหนึ่งเป้งนะวันไหนก็ไม่รู้ไม่กี่วันคือวันพฤหัสเนี่ยสนชจะ ลงมติตั้งคณะกรรมาธิการร่วมให้เป็นทางการตามกฎหมายนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็นับหนึ่งเลยนับไป15วัน20วันใช่ไหมคุณประจักษ์
ครับ15 วันฮะ
15วันในการ ไปถกเถียงกันนะ11คนนะ มันจะเป็นสงคราม11คนนะฮะ
อืม
5บวก5บวก1คือกกต.ต่อต้องไปถกแถลงกันนะ กกต.แย้งในมุมนี้กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ เห็นด้วยกกต.จะต้องลงมติกันในนั้นแหละใน11คนนะฮะ
อืม
สู้กัน11คนนั่นแหละครับ
ครับ
สู้กันแล้วนี่ไปไหนครับท่านผู้ชม เอาเข้าที่ประชุมใหญ่นะฮะเข้าที่ประชุมใหญ่สนชนี่ ไม่ใช่ลงมติทีละมาตรานะฮะ ลงมติเลยว่าเอาไม่เอา
ทั้งฉบับ
ทั้งฉบับ
ครับ
กับที่เขาแก้ไขมาเนี่ยเอาไม่เอา ไม่ใช่ว่ามหรสพเห็นด้วยกรรมการร่างไหมกรรมการ ร่วมไหม เรื่องขยายเวลาการเลือกตั้ง นะ ที่กรรมการร่างกรรมการร่วม กรรมาธิการร่วมแก้มาจาก7 นถึง17 นให้เหลือ8 นถึง16 นอย่างนี้สมมตินะ
ครับ
เห็นด้วยไหม
อืม
จะไม่ลงทีละมาตราเอาทีละฉบับเลย มันก็เลยเป็นตายก็อยู่ที่ว่านั่นแหละครับต้องตกผลึกกันถกแถลงร่วมกันให้ได้ในชั้น11คนนะครับ
อืม
สนชจะมาลงมติเอาว่าเอาไม่เอาเท่านั้น ถ้าไม่เอาเนี่ยก็คือต้องคว่ำเนี่ยต้องใช้เสียง2 ใน 3ของสนช
ครับ
167 เสียงขึ้นไป
อืม
นะครับถ้าไม่เอานะครับแล้วต้องไปนับหนึ่งใหม่นะครับ ซึ่งข่าวกรองก็บอกว่าไอ้พรป.ว่าด้วยการได้มาว่าด้วยเลือกตั้งสสเนี่ยคุณประจักษ์ สบาย สามารถรอมชอมกันได้
อืม
แต่ที่ยัง ดูแนวโน้มแล้วยังน่าเป็นห่วงออกอาการน่าเป็นห่วงคือกฎหมายการได้มาซึ่งสว
ครับ
ยังเคลียร์กันไม่ลงนะโดยเฉพาะทางสนชเนี่ยยังยืนยันที่จะให้เลือกตั้ง2ประเภท
อืม
แต่จำนวนกลุ่มเนี่ยอาจจะยอมได้ว่าโอเค20กลุ่มเหมือนเดิมก็ได้
ครับ
แต่ขอเลือกตั้ง2แถว สมัครอิสระกับ นิติบุคคลส่งสมัคร
อืม
ยังเป็นเถียงกันไม่จบนะฮะ
อืม
เขามีเวลาแก้ไขถกแถลงกันอีกเป็น10 วันก็ติดตามกันต่อไปแต่เข้าใจนะฮะ
ครับ
ส่งมานี่
อืม
ลงมติทีละฉบับไม่ลงมาตราแล้ว
ครับที่น่าสนใจอย่างหนึ่งพี่ลานพี่เป๊ปก็คือว่าอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ซึ่งเป็นประธานกรทเนี่ยก็ แสดงเจตจำนงนะครับว่าจะไม่เข้าร่วมเป็น1 ใน 5จากตัวแทนของกรทนะฮะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าปกติธรรมดาเนี่ยเวลามีเรื่องกฎหมายสำคัญสำคัญเนี่ยเวลาให้ หน่วยงาน ที่ไม่เห็นด้วยหรือมองว่ามันขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะมาทีละหน่วยงานมาทีละองค์กร แล้วพอไปนับคะแนนในกรรมาธิการร่วมเนี่ยมันจะกลายเป็นเสียงทางสนชเนี่ยก็จะเป็นเสียงข้างมาก นะถ้ารวมกับในส่วนของประธานของ องค์กรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับนั้นแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคือทั้งกรททั้งกกตเนี่ยทำเรื่องย้อนแย้งกลับมาทั้งสององค์กร ซึ่งถ้า นับจาก5บวกอีก1ก็จะเป็น6
ผมว่าเลยมันต้องออกสูตรรอมชอมานะมันจะสู้กัน6เสียงกับ5เสียงนะ
ครับ
แล้วตัวคุณสมชายเนี่ยไอ้สูตรนี้สำคัญนะ คุณเอ๋คุณสมชายสนชนะเป็นทั้งสองกรรมาธิการนะ
ครับ
ครับ
จะเป็นตัวแปรมากเลยนะ ถ้าเรื่องประเด็นนี้นี่คุณสมชายจะเอียงไปทางไหน เรื่องนี้เอียงไปทางไหนนะจับตาสมชายแสวงการเป็นพิเศษ
ครับ แล้วตกลงแกจะวิ่งรอกทันนะว่าไปประชุมวันเดียวกันหรือเปล่าชนกันหรือเปล่าฮะ
อ๋อก็ทันเขาสลับเวลา
สลับเวลาได้นะระดับคุณสมชายเนี่ยสามารถจะหุ่นใหญ่แล้ว
วันนี้ ภาคเช้าเอาตรงนี้ภาคบ่ายก็ไปโน่นได้เขาจัดคิวเขาเป็นคนจัดคิวอยู่แล้วนี่
ครับ นี่ก็เป็นเรื่องสถานการณ์ที่ ถือได้ว่าเป็นช่วงทางตรงสุดท้ายแล้วล่ะสำหรับกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะอย่างสองฉบับ
ไปงานศพหน่อยดิ
อ๋อครับ เมื่อวานนี้ก็ไปรดน้ำศพ
งานศพท่านแม่ทัพหาร
พลเอกหารีนานนท์นะครับเพราะว่า เคยทำข่าวในช่วงที่ท่านเป็นแม่ทัพ แล้วก็เลยคิดว่า35 ปีนะครับเหตุการณ์ท่านเป็นแม่ทัพตั้งแต่ ปลายปี24ครับตุลานะครับถึงตุลากันยา26แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงสถานการณ์ที่โอ้โหพลิกสถานการณ์มากแล้วท่านเป็นเจ้าของนโยบายใต้ร่มเย็น
ใช่
ก่อนลงไปคุณสำราญคงจำได้ว่ามันมีนโยบาย 66/23 เพราะท่านเนี่ยลงไปปี 24 66/23 นั้นหัวใจสำคัญเลยก็คือการใช้การเมืองนำการทหารนะครับแก้ปัญหาความขัดแย้ง
ใช่
แล้วก็แก้ปัญหาที่ไม่ให้พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยใช้ เงื่อนไขทางการเมืองที่มีนะครับไปหาประโยชน์ไปเคลื่อนไหวในภาพนะครับขวามือครับ พลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูล ณ อยุธยา
บิ๊กแอด
ตอนนั้นท่านเป็นหัวหน้าข่าวต้องบอกว่าเป็นมือขวาของพลเอกหาเลยนะครับ คนที่นั่งคุยด้วยนี่เห็นด้านหลังนี่คุณสำราญจำได้ไหมครับเนี่ย
จำได้พลเอกปฐมพงศ์
พลเอก กาบเกษรสุขตอนนั้นก็เป็นสตาฟฝ่ายอำนวยการครับเป็นเสฝ่ายอำนวยการซึ่งก็เป็นทีมงานหนึ่งนะครับแล้วคนที่นั่งเถิบขึ้นไปคนหนึ่งนั่นก็คือพลตรีวินิตกระจ่างสน
เกษรสุข อ๋อ
ตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่5ก็คือ เป็นไม้เป็นมือเป็นเครื่องมือให้กับแม่ทัพหารในการเดินหน้าทำงานนโยบายใต้ร่มเย็นนะครับ ซึ่งนโยบายใต้ร่มเย็นนั้น ก็พูดถึงการสร้างความปลอดภัยแต่ว่าก่อนที่แม่ทัพท่านจะลงไป ทำงานในปี24เนี่ยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกราฟิกตอนที่ท่านประกาศไว้นะครับผมก็ไปค้น ข้อมูลเก่ามานะครับนโยบายอันนี้เป็นนโยบายการเมืองนำการทหาร 66/23 ที่พูดถึงหัวใจของมันเลยก็คือจะต้องแก้ปัญหาทางการเมืองนะครับความขัดแย้งที่มีเนี่ยแล้วใช้ความเข้าใจใช้งานมวลชนเข้าไปต่อสู้กับคอมมิวนิสต์เพราะว่าพรรคคอมมิวนิสต์นั้นก็ใช้เงื่อนไขที่เกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐนี่แหละครับ ไปเคลื่อนไหวขยายเพราะว่าปี 24 23 24 นั้นเป็นช่วงที่พรรคคอมมิวนิสต์นั้นก็เริ่ม หลังจากเจอนโยบาย 23นี่ 66/23 พรรคคอมมิวนิสต์ก็เพลี่ยงพล้ำมากนะครับมีความขัดแย้งใน
ครับ
อินโดจีนพรรคคอมมิวนิสต์ในอินโดจีนแล้วก็กระทบกระเทือนต่อพรรคคอมมิวนิสต์ในไทยแล้วภาคใต้นั้นต้องบอกว่าเป็นฐานที่มั่นใหญ่ ของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับในช่วงนั้นเนี่ยพลเอกหาญก็ลงไปรับตำแหน่ง ก่อนไปรับตำแหน่งครับ ท่านก็ประกาศเลยนะครับว่าผมจะไปแก้ปัญหาภาคใต้ แล้วก็ขอให้คำมั่นใจกับทุกๆคนว่าเมื่อผมมารับตำแหน่งแม่ทัพภาคที่4เนี่ย ผมจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจนะครับเราต้องรวมกันได้ราษฎรที่รับความไม่เป็นธรรมจะต้องหาทางแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพล แล้วก็ความขจัดเงื่อนไขของความเข้าใจผิดความแตกแยกระหว่างไทยมุสลิมและไทยพุทธจะต้องขจัดออกไป แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างไทยมาเลเซียก็จะต้องยกระดับให้ดีขึ้นนะครับ หลังจากท่านลงไปแล้วเนี่ยวันที่2ตุลาครับท่านประกาศนโยบายใต้ร่มเย็นเลย ก็คือนโยบายนั้นข้อ1ก็สร้างความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะครับข้อ2ทำพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียให้ปลอดภัยข้อ3ครับ กำจัดอิทธิพลอำนาจมืดที่ครอบงำในพื้นที่นะครับ ข้อ4ก็สร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่กับรัฐบาลแล้วก็ตลอดช่วง2ปีครับนายทหารเมื่อวานนี้ที่ไปร่วมงานศพนะครับก็ต้องถือว่าเป็นมือเป็นไม้เป็นเครื่องมือให้พลเอกหาญเนี่ยใช้ในการทำงานช่วงนั้นนะครับยุทธการสำคัญสำคัญในช่วงนั้นเหตุการณ์สำคัญก็คือแก้ปัญหาพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาครับในพื้นที่ตลอดแนวชายแดนนะครับหัวหน้าข่าวพลเอกธรรมลักษณ์ขณะนั้นเป็นพันเอกธรรมลักษณ์เนี่ย เป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างมากในเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับ ในด้านของ วางแผนแล้วก็นอกจากในทหารที่ผมเอ่ยนี่นะครับยังมีพลเอกชาญบุญประเสริฐอดีตเสนาธิการทหารนะครับ แล้วมือลุยอีกคนหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นมือพระการของกองทัพภาคที่ 4ก็คือ พันเอกสาโรจน์ลบบำรุง
อืม
ท่านนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ว่าเป็นนายทหารเนี่ยที่นำกำลังเข้าตียุทธการช่องช้าง
ครับ
แล้วก็ทำให้ค่ายผกค.ที่ช่องช้างนั้นช่องช้างเนี่ยถูกยึดได้เป็นฐานที่มั่นสำคัญนะครับ จากช่องช้างจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยก็นำไปสู่การล่มสลายของพรรคคอมมิวนิสต์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับในพื้นที่เกือบทั้งหมดตรงนั้นเลยนอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์สำคัญก็คือพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาครับมีกรม8กรม10กรม12นะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนของนราธิวาสเบตงยะลานะครับแล้วก็สะเดาสงขลาเข้าไปยึดที่มั่นใหญ่ของเขาน้ำค้างที่สงขลาได้นอกจากด้านการทหารแล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่คุณสำราญน่าจะต้องจำได้คือเรื่องทัวร์นรก
จำได้
ช่วงนั้นนะครับ สถานการณ์เนี่ย
โจรเยอะ
นอกจากโอ้โหโจรมากมายครับเส้นทางถนนสายเอเชียนะครับหลายสายเนี่ยมีการปล้นรถโดย แก๊งอิทธิพลในพื้นที่นะครับอาชญากรทั้งหลายเนี่ย พลเอกหาญเนี่ยตั้ง ทัวร์นรก เอารถกระบะคันใหญ่เนี่ยนะครับ6 ล้อเนี่ยนะครับตกแต่งเป็นรถทัวร์เลยติดไฟสปอตไลท์สูงเอากำลังทหารเนี่ยไว้ในรถกระบะคันที่ว่านี้ครับข้างบนข้างล่างแล้วก็วิ่งบนถนนสายเอเชียก็ไปเจอดักปล้นครับ ชุดนี้ก็ลุยเละเลย แล้วจากนั้นมาเนี่ยทัวร์นรกหายไปเลย35 ปีผมว่าคนอาจจะลืมไปแล้วแต่ว่านี่คือสิ่งที่พลเอกหาญเนี่ยได้ทำตลอดช่วง2 ปีที่ท่านอยู่ในอำนาจตรงนั้นขณะนั้นสถานการณ์การก่อการร้ายจากขจก.เนี่ยไม่รุนแรงเหมือนปัจจุบันนะครับขณะนั้นพูโลเนี่ยต้องถือว่าเคลื่อนไหวแต่ว่าไม่ได้ เป็นที่วิตกอะไรปัญหาใหญ่ขณะนั้นก็คือจคม.ครับพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา3 ปีให้หลังจากนั้นก็วางอาวุธครับเจรจาตอนนี้ก็อยู่อย่างปกติสุขในพื้นที่ชายแดนตรงนั้นพรรคคอมมิวนิสต์ไทยล่มสลายในปี26ครับรวมถึง เขาค้อก็ถูกตีแตกในช่วงนั้นเหมือนกัน
ช่องช้างก็ยุติตั้งปี2425 ยุติจริงๆก็25 2525นะ
ครับ ครับ ก็ช่องช้างนี่ก็ลุงสนามหลวงแหละครับอยู่เอาไม่ใช่ลุงสนามหลวงคุณ
สุรชัย
คุณสุรชัย
ช่องช้างก็คือนั่นแหละตำบลผู้พีอำเภอบ้านนาสาร
ครับ
เขาเรียกค่าย508ผมก็เป็นนักข่าวรุ่นนี่แหละนะฮะเป๊ปซี่เนี่ย ผมก็ขึ้นไป2 ครั้งนะ ไปทำข่าวไปสัมภาษณ์คอมมิวนิสต์สมัยก่อน
ครับ
เจอสุรชัยแท้ด่านบนเขาอะนะแต่ไม่บอกว่าเราไปกันยังไงนะ นั่นแหละครับก็สมัยก่อนนี่ก็เสี่ยงกันพอสมควร แต่ว่าพอเมื่อก่อนนี่แหละฮะเมื่อก่อนนี่คนไทยก็ฆ่ากันเองก็ด้วยเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับทางอำนาจรัฐทางรัฐบาลสู้กันสุดท้ายใช้นโยบายการเมืองนำการทหาร การเมืองไม่ใช่นักการเมืองนะการเมืองก็คือนโยบาย การพัฒนาที่ถูกต้อง
ครับ
ใช้แนวทางสันติถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ใช้อาวุธนะ
งานมวลชนทำความเข้าใจนะครับ
งานมวลชน สร้างความเข้าใจนี่เขาเรียกว่างานการเมือง
คือพลเอกหาญที่ต้องบอกว่าท่านมีบทบาทเด่นในช่วงนั้นมากและอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านทำก็คือตั้งชุดขจัดเงื่อนไขสงคราม
นี่แหละ
อันนี้ก็ให้พลเอกธรรมรักษ์นี่แหละครับเป็นหัวหน้าชุดอีก เมื่อวานนี้ที่งานศพเนี่ยก็เห็นอดีตรองแม่ทัพหลายท่านมานะครับพลเอกประการ แล้วก็มี พลเอกสายหยุดท่านก็มาท่านมาเป็นประธานนะครับพลเอกสายหยุดนี่ท่านก็เป็น ผู้นำทหารสายพิราบ ต่อสู้คอมมิวนิสต์เนี่ยโดยใช้แนวทางทางการ
สักวันหนึ่งนะคนที่ลงนามคำสั่ง 66/2523 คือประธานองคมนตรีพลเอกเปรมก็คงต้องไปนะ
ครับ
ผมคิดว่าเพราะว่า ก็ถือว่าพลเอกหาญก็ มีความ ซื่อสัตย์กับป๋าเปรมนี่เป็นอย่างสูงยิ่ง
โอ้พลเอกเปรมที่ท่านเป็นคนเลือกพลเอกหาญลงพื้นที่เลย
ใช่ พลเอกเปรมเป็นคนบัญญัติศัพท์ว่าเงื่อนไขสงครามตอนนั้นเนี่ยมาจากสองเรื่อง
ครับ
หนึ่งคือความคับแค้นทางจิตใจ
ครับ
ครับ
สองความยากไร้ทางวัตถุ อ่ะวันนี้ก็
โอ้จำแม่นเลย
มารำลึกกันเพื่ออะไรให้เกียรติประวัติกับท่านพลเอกหาญ
ครับ
ลีนานนท์นะฮะ
ท่านก็อายุ 93 นะครับแล้วก็งานศพก็อยู่ที่ศาลา 5 วัดสมนัส จนถึงวันที่ 19 ครับ
19นะฮะโอเค
เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะไปที่จังหวัดเลยกันหน่อยนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับการบุกรุกพื้นที่ป่านะครับของตระกูลใหญ่ของเจ้าสัวใหญ่นะครับกนสูตรนะฮะรวมไปถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องสถิติ ที่ เกี่ยวข้องกับการหย่าร้างเพราะว่าวันนี้คนส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเฉพาะเรื่องความรักใช่ไหมเรื่องความรักเบ่งบานเรื่องไปจดทะเบียนแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งฮะน่าสนใจมากนะครับเกือบ40 คู่ต่อ1ปีถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวที่มีการหย่าร้างเราพักครู่เดียวจะกลับมาฮะ